ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะ มีเรื่องดีๆนะครับ มาให้ คนที่ขายของใน Facebook ได้ เรียนรู้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างครับ ครับก็จะเห็นว่าตอนนี้ ใต้การแจ้งเตือนเห็นไหมครับเนี่ยครับ ขอแสดงความยินดีกับเพจใหม่ของคุณด้วย เรียนรู้วิธีเตรียมตัวเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จได้เลย จะสังเกตว่าข้อความนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเราสร้างเพจแล้ว มันเป็นเพจใหม่พูดง่ายๆเนาะ มันเป็นเพจใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างมาได้ 3-4 วันนี้เองนะครับ แล้วมันมีคนให้ความสนใจเยอะ นะครับ คำว่าเยอะเนี่ยไม่ถึง100นะครับ อาจจะมีคนให้ความสนใจเร็วกว่าปกติ อาจจะ สร้างมา3วันสมมุติว่าเข้ามาดูเพจของเราเนี่ย ประมาณ100คนสมมุตินะ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่า มันมีคนมาดูกี่คนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยดูเพจทีหลังเนาะว่ามีคนเข้ามาดูยังไง ทีนี้อย่างนี้นะครับ มันจะมีวิดีโอตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ หลังจากวิดีโอจบนะครับ เป็นวิดีโอที่บอกว่าการสร้างเพจเนี่ย คุณสร้างมาเนี่ย คุณรู้ดีแค่ไหนว่าคุณจะสร้างเพจแล้วคุณจะขายของได้ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวหลังจากจบวิดีโอเนี่ย สามารถดูวิดีโอต่อได้เลยนะครับ มันจะเด้งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนดูวิดีโอเวลาจะทำอะไรต่างๆนานาเนี่ย ดูวิดีโอดูให้ครบทุกวิดีโอนะครับ แล้วเราจะได้เข้าใจมันจริงๆนะครับ โอเค เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ เราก็กดไปเลยตรงขอแสดงความยินดีกับเพจใหม่เนี่ย ด้านบนเนี่ยนะครับ เนี่ยที่ผมกดสีเทานี่นะครับ เดี๋ยวเอาลงใหม่เนาะ กดเลยนะครับ มาดูนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ Facebook เนี่ยเขาดีตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าข้างบนเนี่ย Facebook เขียนว่า <coughs> โทษทีนะครับ Facebook เขียนว่า Facebook Business นะครับ เลือกดูหัวข้อในหน้านี้ เห็นไหมครับ นี่คืออะไร นี่คือข้อดีของ Facebook ที่ผม กล่าวไว้ในวิดีโอที่แล้วนะครับ ที่ว่า คุณจะสร้างเพจเนี่ย แล้วคุณเข้าใจเพจดีแค่ไหน คุณต้องทำอะไรกับเพจบ้าง นะครับ นี่แหละครับ มันมีผลกับ ความรู้ที่คุณต้องรู้นะครับ เนี่ยครับ ที่คุณต้องรู้ นะครับ ที่หลายคนต้องรู้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องรู้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เขาเขียนเลยต้อนรับ เข้าสู่หน้าใหม่ของคุณ ดูวิธีที่ธุรกิจหลายล้านหลาย หลายล้านรายใช้เพจ Facebook เพื่อเชื่อมต่อกับลูกค้านะครับ เขาก็จะมีปุ่มสีน้ำเงินว่าไปที่เพจของคุณ อันนี้เราจะยังไม่เข้านะครับ ต่อไปนะครับมาดูนะครับ Facebook เขาให้เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมครับวิดีโอที่แล้ว หรือวิดีโอที่จะเด้งขึ้นมาหลังจากวิดีโอนี้ครับ ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องทำไมเราต้องรู้จักเพจ ให้ดีก่อนอ่ะมาดูต่อเลยนะครับผู้คนเชื่อมต่อกับธุรกิจบน Facebook มากกว่า 1,600 ล้านคนเห็นไหมครับ ผมจะเลื่อนขึ้นไปนั้นจะดูง่ายหน่อยเพราะว่าอันนี้ผมใช้มือถือ ทำวิดีโอนะครับ จะมาอ่านกันเลยนะครับบน Facebook เชื่อมต่อกับธุรกิจขนาดเล็ก ผู้ใช้ Facebook 44% ค้นพบสินค้าและบริการใหม่ๆผ่าน Facebook มันจะมีเลข1เล็กๆกับเลข2เล็กๆอยู่เห็นไหมครับเลข1หลังเลข1เนี่ย นะครับ หลังเลข2ถ้าเรากดไปเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับแหล่งที่มา Facebook Local Shopping Survey 2017 ก็อันนี้เขาวงเล็บมาให้เราเพื่อให้เราแตะเข้าไปแล้วก็เกิดแถบดำๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ ค้นพบสินค้าและบริการใหม่ๆผ่าน Facebook กว่า 2,000 ล้าน ข้อความถูกส่งไปมาระหว่างผู้คนและธุรกิจในแต่ละเดือน ลองกดเลข3สีน้ำเงินดูนะครับ แหล่งที่มา Facebook IQ More Than Messenger 2017 นี่นะครับต่อไปนะครับดูอะไร เราได้รับผลกำไรมากกว่าที่คิด หลังย้ายจากการขายสินค้าหน้าร้านที่เราเปิดมา14 เป็น มาเป็นร้านค้าออนไลน์บน Facebook เพียงอย่างเดียว เห็นไหมครับเขาก็จะ กระตุ้นให้เราเนี่ย รู้สึกว่าการขายของบนร้านหน้าร้านค้าของเราเนี่ย มันสู้การมาขายของบน Facebook ไม่ได้นะครับเพราะ มันมีกำไรได้เยอะนะครับต่อไปมาดูนะครับ Facebook บอกว่าอะไร สร้างตัวตนที่มีมูลค่าให้ธุรกิจของคุณ มองเพจบน Facebook ของคุณเป็นดั่งหน้าร้านออนไลน์ ซึ่งผู้คนสามารถเข้ามาดูข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ เลือกดูสินค้าดูโพสต์รีวิวและทำการสั่งซื้อเนี่ยครับเห็นไหมฮะเขาบอกแล้วว่า ตัวตนที่แท้จริงเราควรจะแสดงออกมานะครับเช่นการทำวิดีโอให้เห็นตัวเรา คือตัวเราเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ใช่โพสต์ขายโพสต์ขายกันอย่างเดียวเราต้องทำวิดีโอไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างนะครับให้เห็นหน้าของเราบ้างรีวิวสินค้าให้เกิดประโยชน์กับสินค้านั้นๆด้วยนะครับอย่าลืมนะครับทำวิดีโอและรีวิวสินค้าความหมายตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ เห็นไหมครับที่ผมพูดเกี่ยวกับวิดีโอ ที่ผมพูดในวิดีโอที่ผมทำไว้ ที่ผมบอกจะเด้งขึ้น หลังจากวิดีโอนี้จบนะครับ ผมเคยพูดคำว่าเกี่ยวกับเห็นไหมครับตรงนี้ เกี่ยวกับที่อยู่ด้านบนนะครับนี่ที่ผมเลื่อนนะครับ ตรงเกี่ยวกับเนี่ยมีความหมายนะครับตรงเกี่ยวกับ Facebook บอกว่าอะไรแจ้งข้อมูลธุรกิจของคุณให้ลูกค้าทราบ ให้ลูกค้าติดต่อคุณได้ง่ายดายขึ้น โดยการเพิ่มตำแหน่งที่ตั้งช่วงเวลาทำการ รายละเอียดข้อมูลติดต่อและข้อมูลสำคัญอื่นๆในส่วนเกี่ยวกับของเพจเห็นไหมครับ เกี่ยวกับเนี่ย มีความหมายมากนะครับหลายคนสร้างเพจเสร็จแล้ว ไม่ได้ทำอะไรกับเพจเลย โพสต์ขายของอย่างเดียว ผิดไหมครับผิดนะครับผมถึงบอกแล้วว่า ดูวิดีโอที่มันจะเด้งขึ้นมาหลังจากวิดีโอเนี่ยผมพูดเรื่องอะไรนะครับอย่าสร้างเพจอย่างเดียวแล้วขายของเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ปุ่มกระตุ้นให้เกิดการดำเนินการ กระตุ้นให้ผู้คนดำเนินการเห็นไหมครับ เพิ่มปุ่มมายังเพจของคุณเพื่อให้ผู้คนติดต่อธุรกิจของคุณได้สามารถนัดหมายด้วยปุ่มจองเลย หรือสั่งซื้อ โดยการกดปุ่มซื้อเลย รวมถึงติดต่อกับธุรกิจด้วยปุ่มส่งข้อความหรือโทรเลยเห็นไหมครับ เพราะนั้นการสร้างเพจนะครับ คุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าเพจเราควรจะมีปุ่มพวกนี้ แล้วมันอยู่ที่ไหนต้องตั้งค่าอย่างไรนี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ย Facebook เขาทำให้อย่างดีเลยแต่เราไม่เคยทำตามกันเลยนะครับเอาละครับต่อไปมาดูเรื่องการติดต่อสื่อสารกับลูกค้านะครับผู้คนใช้ Facebook เพื่อเชื่อมต่อกับผู้คนและธุรกิจที่สำคัญกับพวกเขา เพจของคุณมอบแนวทางมากมาย ในการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าผ่าน การโพสต์อย่างง่ายและส่งข้อความ และเครื่องมือการโฆษณาเห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่าการตั้งค่านะครับมีความหมายมากเห็นไหมครับ เราต้องสร้างโพสต์ให้มีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า นะครับคำว่ามีปฏิสัมพันธ์คืออะไรโพสต์ที่เราสร้างปุ๊บถ้าไม่มีคนมากดไลค์มากดแชร์ไม่มีคอมเมนต์เลยแปลว่า โพสต์ของเราไม่มีความหมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงโพสต์แต่ละโพสต์เราต้องสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับ คนให้คนรู้จักให้คนเข้ามากดไลค์กดแชร์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะแชร์โพสต์ที่มีความสำคัญออกไปข้างนอกบ้างนะครับให้เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาดูโพสต์ของเรานะครับนี่นะครับ ต่อไปมาดูเลย เรื่องการโพสต์ นะครับ Facebook เขียนให้เราเรียบร้อยนะครับสร้างโพสต์ที่ผู้คนสนใจเห็นไหมครับการโพสต์บนเพจเป็นเรื่องง่ายเหมือนกับการโพสต์บนโปรไฟล์ของส่วนตัวของคุณเลย คุณสามารถสร้างโพสต์ที่เป็นรูปภาพวิดีโอข้อเสนอพิเศษหรือแม้แต่โพสต์รับสมัครงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเห็นไหมครับ ในเพจนะครับมันจะมี ปุ่มให้เราสร้างโพสต์นะครับ สร้างโพสต์สร้างคอนเทนต์นะครับทำวิดีโอ มีข้อเสนอด้วยนะครับเราต้องรู้ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสนอพิเศษเราควรจะทำอะไรกับเพจของเราเราควรจะเข้าไปสร้างอะไรกับมันนะครับหรือแม้แต่โพสต์รับสมัครงาน ก็สามารถทำได้อย่างเช่นเราจะรับสมัครงานให้คนมาร่วมงานกับเรานะครับเราก็สามารถทำได้นี่นะครับเห็นไหมครับ Facebook ทำมาดีๆเลยเครื่องมือดีมากนะครับแต่คนไทยไม่เคยสนใจ นะครับ งานกิจกรรมและกลุ่ม รู้ไหมครับมันอยู่ที่ไหน ในเพจนะครับเราก็ต้องควรจะสร้างกิจกรรมอะไรบ้างนะครับอย่างเช่น เพจของเราไปทำอะไรไปช่วยเหลือสังคมด้านไหนนะครับควรจะทำกิจกรรมไว้เพื่อให้คนเห็นนะครับอย่างเช่นเพจผมเนี่ยมีอยู่เพจหนึ่งชื่อ AP Shop 5965 นะครับ ผม ไปแจกเจลล้างมือและก็ สเปรย์ล้างมือ เป็นแอลกอฮอล์นะครับให้กับโรงพยาบาลนะครับเนี่ยครับง่ายๆนะครับ แล้วก็เนี่ยผมกำลังทำชาอยู่อีกหนึ่งเพจนะครับชาเจลกูหลานนะครับผมก็จะต้อง ทำกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรดีชาอาจจะแจกชาให้กับผู้สูงอายุอะไรแบบนี้อันนี้คือตัวอย่างนะครับวิธีการที่ผมแนะนำนะครับเพราะฉะนั้นมีความหมายนะครับเอาแล้วครับทีนี้มาดูตรงนี้ การรับส่งข้อความเห็นไหมครับ สร้างบทสนทนาให้กับลูกค้า ที่ผมพูด ในบางวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมพยายามจะเอาวิดีโอมาใส่ไว้หลังจากจบวิดีโอนะครับ การสร้างบทสนทนานะครับก็คือการใส่ปุ่มข้อความนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับมีความสำคัญมากนะครับผมจะเขย่าให้นะครับเนี่ยครับ สร้างบทสนทนากับลูกค้านะครับ Messenger เนี่ยสามารถช่วยกระตุ้นให้ธุรกิจเราเนี่ยสามารถกระตุ้นให้ธุรกิจของเรานะครับ ให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาถามและเราควรจะตอบให้ลูกค้าให้เร็วมาก และเราควรจะตอบลูกค้าให้เร็วขึ้น ปุ่มส่งข้อความนะครับมีความหมายหลายๆคนไม่รู้เรื่องเลย ข้อความลูกค้าส่งมาถามปุ๊บ ถ้าเราไม่ได้ตอบเราไม่มีเวลาตอบนั่นเท่ากับว่าเรา เสียประโยชน์ในการที่จะขายสินค้านะครับตรงนี้ผมถึงบอกว่าบทสนทนาเนี่ยเป็นการกระตุ้นยอดขายของเรา เป็นปุ่มหนึ่งเลยนะครับที่จะกระตุ้นยอดขายให้เราขายได้นะครับถ้าเราตอบช้า เกินกว่าที่ลูกค้าจะรอลูกค้าก็จะไปเลยนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับผมเองก็ยังเคยหลุดเลยนะครับไม่มีเวลาเพราะว่าเราขายสินค้าหลายตัวนะครับเพราะฉะนั้นการส่งข้อความสนทนากับลูกค้ามีความหมายนะครับตอบกลับให้เร็วนะครับอย่าลืมนะครับ เอาละครับต่อไปนะครับมาดูว่าเพจของคุณทำงานอย่างไร Facebook มอบเครื่องมือฟรีที่ใช้งานง่ายเพื่อช่วยคุณจัดการกับเพจ เครื่องมือเหล่านี้จะช่วยคุณเข้าใจสิ่งต่างๆเช่นประเภทของผู้คนที่เยี่ยมชมเพจ และวิธี พวกเขา มีส่วนร่วมกับเนื้อหาของคุณเห็นไหมครับเนี่ย Facebook ให้เครื่องมือเรามาดีๆทั้งนั้นเลยครับทำหรือยังครับไม่เคยทำนะครับนี่วันนี้ผมจึงมาทำวิดีโอให้ ความสนใจเห็นไหมครับเนี่ย มันจะมาเข้ามาดูได้เลยว่าอะไรมันกระตุ้นเกิดตัวเลขอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมฮะ เอาละครับทีนี้มาดู อีกตัวหนึ่งนะครับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเพจเห็นไหมครับ ทำความเข้าใจว่าเพจส่งผลต่อธุรกิจคุณอย่างไรนะครับดูข้อมูลเชิงลึกนะครับคอยตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับข้อมูลเชิงลึกเนี่ยมันจะเป็นกราฟเป็นตัวเลขต่างๆนะครับที่ในเพจของเรามันจะแสดงขึ้นมานะครับเราควรจะเข้าไปดูและเราควรจะรู้ด้วยถ้าไม่รู้ก็มาอบรมนะครับ ใช้เพจของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้สำคัญ เอานะครับอันนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับที่ Facebook ส่ง Messenger มาให้เราเพื่อให้เราทำอะไรนะครับกลับไปดูใหม่นะครับเพื่อไม่ให้สับสนเนี่ยครับ Messenger ตัวนี้ที่ผมกดนะครับขอแสดงความยินดีกับเพจใหม่ตัวนี้แหละครับที่เป็น สิ่งดีๆที่ Facebook มองเห็นเพจของเราแล้วเขาจึงส่ง Messenger มาให้เราเพื่อแสดงความยินดีกับเพจของเรานะครับเอาละครับทีนี้ เราก็เข้าไปดูที่เพจของคุณปุ่มสีน้ำเงินนี่นะครับปุ่มบนสุดเห็นไหมครับกดเลยครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เพจนี้นะครับผมทำชาเจียวกูหลานนะครับ เป็นชาที่ผมกินแล้วผมรู้สึกว่ามันดีมากๆผมก็เลยมาทำชานะครับตอนนี้ที่ทำวิดีโออยู่เนี่ย วันนี้ก็คือวันที่15 เมษายน 2563 นะครับวันที่เราเก็บตัวอยู่นั่นเองนะครับผมก็นั่งดื่มชาไปด้วยนะครับ ชื่นใจนะครับชานะครับโอเคต่อเลยนะครับ จะเห็นว่าเพจนี้ทำไม Facebook จึง ส่งข้อความมาให้เรานี่นะครับเห็นไหมครับดูข้างบนนี่ ผมกดมันจะเป็นสีเทาเห็นไหมครับ การเข้าถึงโพสต์387 ครั้งต่อสัปดาห์ เห็นไหมครับ แล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเราต้องดูภาพรวมคือด้านบนซ้ายเห็นไหมครับปุ่มสี เทาๆภาพรวม ดูเลยครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มภาพรวมนะครับว่ามีคนเข้ามาดูอะไรของเราบ้างนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เอาละครับทีนี้ มาดู เปิดมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีแล้วว่าคนเข้าถึงแล้ว1คนเห็นไหมครับเอาเริ่มจากบนสุดเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ โพสต์นี้มีคนเข้าถึงแปลว่า มีปฏิสัมพันธ์แล้วนะครับโพสต์ของเรามีปฏิสัมพันธ์กับคนดูแล้วนะครับ อันอื่นล่ะ อันนี้ก็มีคนเข้าถึงแล้ว1คนเห็นไหมครับเลื่อนไปบนสุดเห็นไหมครับเท่ากับว่าโพสต์อันนี้คนให้ความสนใจแล้วนะครับ ทำไมถึง แค่1คนมันมีความหมายอะไร หลายๆคนไม่เข้าใจต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า โพสต์บางโพสต์เนี่ยไม่มีคนเข้ามาดูเลยนะครับอันนั้นแหละคือ Facebook เขาจะมองว่า โพสต์ของเราไม่มีปฏิสัมพันธ์เลยเราควรทำอะไรเราควรจะแชร์โพสต์ไปนะครับอันนี้ก็มีเข้ามาดู1คนนะครับ โพสต์นี้เข้ามาดู1คนนะครับ โพสต์นี้ล่ะ ล่างสุดก็เข้ามาดูอีก1คนนะฮะน่าจะเป็นคนเดียวกันนะครับผมคิดว่าคนเนี้ยน่าจะสนใจแล้วนะครับ โพสต์นี้ก็1คนนะครับอันนี้เป็นวิดีโอนะครับดูนะครับเกิดอะไรขึ้นพอเป็นวิดีโอเข้าอะไรครับเข้าถึงแล้ว412คนเห็นไหมครับแค่สร้างได้ไม่กี่วันเอง 3-4 วันเองนะครับเห็นไหมครับโพสต์นี้เป็นอะไรครับเป็นวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยครับ
รีวิว
เนี่ยเป็นวิดีโอที่ผมรีวิวชาเจียวกู่หลานนะครับ
ชาเจียวกู้หลานนี่นะครับ เป็นชาที่
มันจะช่วยกระตุ้น
มีประโยชน์เยอะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเจียวกู้หลานเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้างสำหรับคนที่อายุเยอะๆนะครับ
เพจของเราได้มากนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเห็นไหมครับ มันจะ
สิ่งแรกเลยที่ผมจะบอกนะครับคือมันสลาย
เราควรจะทำวิดีโอด้วยนะครับ เอาละครับสั้นๆนะครับ กลับนะครับ
สิ่งสกปรก ไขมัน
นี่นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็มาดูนะครับว่า กลับไปใหม่นะครับเห็นไหมครับ เราก็มาดูว่าภาพรวมๆแล้วเป็นอะไรฟีดข่าวการแจ้งเตือนมีอะไรบ้างเพิ่มเติมมีอะไรไหม โอ้ยโทษทีเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ มาดูตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนว่า ข้างล่างสุดเห็นไหมครับขั้นตอนถัดไปที่สำคัญควรจะทำอะไรมาดูเลยนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าให้เชิญเพื่อนให้มากดถูกใจเพจนี้นะครับเราก็ลองกดเชิญเพื่อนเลยครับ เห็นไหมครับพอเรากดเชิญเพื่อนให้เลือกเพื่อนผมมีเพื่อน 4,000 กว่าคนนะครับให้กดตรงเลือกทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นเครื่องหมายถูกด้านขวามือ เห็นไหมครับมันจะเป็นเครื่องหมายถูกด้านขวามือทั้งหมด เราก็กดส่งคำเชิญ 4,521 คนด้านล่างปุ่มสีฟ้าด้านล่างเห็นไหมครับกดเลยครับ ตึงโอเคครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ นี่ก็จบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับกับวิดีโอนี้เดี๋ยววิดีโอท้ายๆผมจะเอาวิดีโอมาแปะไว้เพื่อให้ทุกคนเข้ามาทบทวนใหม่นะว่าที่ผมสอนวิดีโอเก่าๆมันคืออะไรแล้วมันช่วยอะไรได้บ้างโอเคสวัสดีครับ ครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิดีโออาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ผมอยากให้หลายๆคนนะครับที่อยากจะเปิดเพจนะครับ ตั้งใจทำความรู้จักกับเพจนะครับ ตั้งใจที่จะเรียนรู้กับมันนะครับ ต้องรู้จักกับเพจก่อน ถ้าเราไม่รู้จักเพจ ดีพอเนี่ย เราไม่เข้าใจระบบของ Facebook เนี่ย เราไม่เข้าใจกฎระเบียบของ Facebook หรือเราไม่เข้าใจ สิ่งที่เราจะต้อง ทำอะไรในเพจ เช่นการตั้งค่าเพจ การตั้งข้อเสนอต่างๆ การ ทำเกี่ยวกับการ แสดงร้านค้าอะไรพวกนี้ครับ มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ดูวิดีโอนี้ให้จบให้ดีๆนะครับ แล้วเดี๋ยว มันจะมีวิดีโอ ท้ายๆเด้งขึ้นมานะครับ ให้ดูวิดีโอพวกนี้ด้วยนะครับ มันจะเป็นวิดีโอที่เกี่ยวข้องกันกับวิดีโอนี้นะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิดีโอ ที่ผมตั้งใจทำนะครับ อยากช่วยหลายๆคนให้เข้าใจคำว่าเพจก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราโดยคนไทยนะครับ ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้ทำอะไรก็ทำเลยนะครับ ไม่ได้สนใจไม่ได้ศึกษา นี่นิสัยคนไทยนะครับ ก็ยังไงเห็นวิดีโอนี้ มีประโยชน์นะครับ กับตัว คนดูเองของท่านเองนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเจอใน YouTube ก็ช่วยกดปุ่มติดตามด้านขวามือล่างนะครับ สีแดงๆสี่เหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับก็แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ มันจะมีกระดิ่งขึ้นมาใต้วิดีโอนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ ดูวิดีโอกันทีๆให้นานๆ ดูบ่อยๆ แล้วเราจะเข้าใจลึกซึ้ง พอเราเข้าใจลึกซึ้ง เราจะขายของได้แน่นอน รับรองนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ